เออแล้ว
อ่ะแล้วคนนี้อยากจะเรียนหรือเปล่าหรือว่า
อันนั้นถืออะไรมานี่
เออ
นี่เป็นปีเรียกงูสวัสดีค่ะพี่จอพี่
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
หนุ่ม
า
อู้เห็นแบบนี้ไม่ใช่บังแจ็คนะคะ
ครับ
กู้ข้อมูลมือถือไม่เป็นแต่นี่บังจอยมีเรื่องจะบอกเกี่ยวกับงูรู้ทันป้องกันไว้ค่ะ
จ้า
ตัวใหญ่เหลือเกินโอ้ยแบบนี้ขอเจอในฝันพอนะเนี่ยอีนี่จะนายจะตกใจหมดเลยและเห็นแบบนี้นี่ จะมากัดหรือจะมากินกันแน่กลัวเหลือเกินว่ามันจะมากินฉันเหมือนที่มันกินเพื่อนแบบนี้จ้ะ
ลายออกมาเนี่ยคือมันสีแผงลายครับบางคนบอกว่าทำไมลาย ไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่ใช่มือโรงงานครับแต่จะบอกว่าทำไมลายมัน
ไม่รู้หิวมาจากไหนและจากกินเพื่อนไปเลยงานนี้เรื่องของงูเป็นสัตว์มีพิษดุร้ายวันนี้ต้องระวังนะคุณผู้ชมเพราะอย่างที่บ้านหลังหนึ่งค่ะที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาปรากฏว่ายกมาทั้งกองทัพงูเห่าเลยเขาบอกว่าเจอทุกวันทุกเช้าทุกกลางวันทุกเย็นกวาดแล้วก็เจอกวาดแล้วก็เจอลูกงูเพียบเลยค่ะ
วันนี้เป็นตัวตัวที่ ตัวตัวแรกของวันนี้ตัวที่สิบสอง ตัวที่สิบสองครับ น่าว่าจะยังมีอีกนะครับ น่าว่าจะยังมีอีกแน่นอน ตอนนี้งูเต็มบ้านนะครับเป็นลูกงูเห่านะครับ ดันได้ยินเสียงอยู่นะครับได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว
ล่าสุดพบอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ
อ่าล่าสุดพบอีกหนึ่งตัวแล้วอยู่ใน
รวมเป็นเท่าไหร่แล้วตอนนี้สิบสี่ตัวแล้วคุณผู้ชมลูกงูโอ้โหมาบุกบ้านนี้นะคะเจอลูกงูคำถามคือแล้วแม่งูอยู่ไหนต้องโทรเรียกกู้ภัยอุ้ยชาวบ้านนู้นมาดูกันเต็มเลยเนี่ยเพราะงูมันเยอะจริงๆสุดท้ายต้องไปทุบเลยค่ะทุบพื้นในห้องนอนไปเจออยู่สองรูตรงกำแพงรูแรกเนี่ยแม่งูหนึ่งตัวกับไข่ที่ฟักแล้วรูที่สองเนี่ยสิแม่งูสองตัวแบ้งๆเป็นงูเห่าด้วยจ้ะกับไข่ที่ยังไม่ได้ฟักอีกสิบสี่ฟองอุ้ยเห็นแบบนี้แล้วน่ากลัวโชคดีค่ะกู้ภัยมาเจอเดี๋ยวก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่แต่แต่คุณผู้ชมถ้าเราไม่อยากมีงูเข้าบ้านเหมือนที่บ้านนี้แล้วก็ต้องระวังช่วงนี้ฤดูฝนเท่ากับฤดูงูเลยนะคะเพราะจากข้อมูลของสาธารณสุขแล้วเนี่ยสถิติ ในปีหกสองพบว่าคนไทยถูกงูกัดคุณผู้ชมเชื่อไหมเยอะที่สุดก็คืออันดับหนึ่งเลยมิถุนายน อีกกี่วันนะจะถึงแล้วนะเนี่ยมิถุนายนนะคะตอนปีหกสองมีคนถูกงูกัดหกร้อยหนึ่งรายตามด้วยพฤษภาคม และกันยายน อุ้ยมิถุนาพฤษภากันยา แต่ละเดือนคุณผู้ชมสังเกตไหมอยู่ในฤดูฝนทั้งนั้นเลยนะ และพื้นที่ที่ครองอันดับหนึ่งคนถูกงูกัดเยอะที่สุดก็คือพื้นที่พี่น้องภาคใต้นะคะอุ้ยเห็นแบบนี้เท่ากับว่าเราต้องรับมือนะนี่เข้าสู่ฤดูฝนแล้วและจะมิถุนายนแล้วด้วยเพราะฉะนั้นสถานที่ไหนที่เราจะเจองูได้บ่อยที่สุดในบริเวณบ้านเรามาดูนะคะจุดที่เจอเลยที่นอนนี่ ที่นอนเนี่ยมันอับๆชื้นๆแบบนี้นะคะหลายคนไม่ได้ทำความสะอาดมันก็ไปซุกซ่อนได้ รองเท้าก็เหมือนกันก่อนออกจากบ้านลองเคาะๆดูก่อนโถส้วมรูกำแพงบ้านอุ้ยนี่เหมือนที่หาดใหญ่เลยเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็เจออยู่ที่รูกำแพงบ้านเหมือนกันนะคะอุ้ยงูตัวใหญ่เหลือเกินข้างหลังตกใจ เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีๆคุณผู้ชมวิธีการป้องกันถามว่าทำยังไงได้บ้างเราถึงจะไม่เจองูเหล่านี้อย่าลืมอุดค่ะตามประตูตามหน้าต่างตามรูระบายน้ำอย่าให้มันมีรูเข้ามาในบ้านได้แล้วกองสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยพยายามเก็บทำความสะอาดนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดป้องกันเอาไว้งูจะได้ไม่เข้าบ้านนะคะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้